ตอนนี้ผมเจอใครไม่รู้นะครับ ผมเพื่อนแดงครับ ผมอยากมาเจอลุงไง ผมเนี่ยได้เจอลุงสุขแล้วนะครับ ที่ผมเนี่ยตามหานะ ผมเนี่ยเดินมาหาลุงตั้งแต่เช้าละมาเที่ยวใช่ไหมครับ
ก็ มันนอนเที่ยวเนี่ยกลับไปใช่ไหม ต้องกลับก่อนมืดนะเพราะว่าป่าแถวนี้มันอันตราย
อืม ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับ ผมเนี่ยก็จะขึ้นมาหาลุงสุขกันนะครับ ที่อาศัยอยู่ในป่าคนเดียวนะพี่ๆก็วันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะครับ ผมเนี่ยได้ถามเพื่อนแดงนะว่าลุงสุขเนี่ยอาศัยอยู่แถวไหนนะครับ ผมก็เลยขึ้นมาอยู่บนป่าแล้วนะตอนนี้ ก็ผมไม่ได้มามือเปล่านะพี่ๆซื้อของกินเนี่ยมาให้ลุงสุขเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอลุงสุขหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเนี่ยขึ้นมาหาลุงนะครับ ลุงเนี่ยจะอยู่คนเดียวนะพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยผมได้เดินขึ้นมา ในป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้อากาศที่นี่เนี่ยเย็นมากเลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะได้ยินเสียงน้ำแล้วก็เสียงนกเนี่ยร้องตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมนะครับจะเจอลุงสุขหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ได้ถามเพื่อนแดงแล้วนะ เพื่อนแดงเนี่ยไม่ว่างมากับผมนะครับพี่ๆ ก็โอเคทุกคนครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินตามหาลุงเลยดีกว่านะ เพราะว่าลุงเนี่ยอาศัยอยู่ในป่านะครับ ก็ขอให้ผมเนี่ยได้เจอลุงด้วยนะ เพราะว่าผม ซื้อของเนี่ยมาให้ลุงด้วยนะครับ ผมก็อยากจะรู้จักลุงด้วยนะพี่ๆ ก็โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะ ฝนตกนะครับ บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะ อบอ้าวมากเลยนะพี่ๆนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคพี่ๆครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะทุกคน ผมเนี่ยเดินขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ตอนนี้เนี่ย ก็ จะเที่ยงแล้วนะครับ บรรยากาศ แถวนี้เนี่ยดีมากเลยนะพี่ๆ อากาศไม่ร้อนนะครับ แต่ว่ามันอบอ้าวนะ แต่ว่า ผมนะครับได้ ถามเพื่อนแดงแล้วนะว่าลุงลุงสุขเนี่ยคือใครนะครับ ก็ลุงสุขเนี่ยอาศัยอยู่ในป่า คนเดียวนะ พี่ๆผมเจออะไรไม่รู้นะเนี่ย มันเป็นเหมือนกับเพิงหินเลยนะ โหพี่ๆครับ ปวกใหญ่มาก ทุกคนดูดิ ปวกเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะหลายปีนะดู ก็มีแบบ หญ้าเขียวๆเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเนี่ย ขึ้นมาหาลุงสุขนะครับ เพื่อนแดงบอกว่ามันจะมีน้ำเนี่ยแหละ ลุงสุขเนี่ยชอบนอน ข้างๆห้วยนะทุกคน เดี๋ยวลองเดินหาดูบริเวณแถวนี้ดูก่อน เพราะว่าลุงสุขอ่ะชอบบรรยากาศ อยู่ในชอบอยู่ในป่านะครับ แล้วก็ ชอบนอนข้างห้วยนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะ โอ้ พี่ดูดิ น่ากลัวมากนะครับ เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เหมือนมีคนโยนอะไรบางอย่างหนึ่งเลย ไม่รู้ว่าเมื่อกี้พี่ๆได้ยินกันหรือเปล่านะ เหมือนผมเนี่ยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ คิดบวกไว้ก่อนนะ อาจจะเป็นพวกสัตว์ป่านะครับพี่ๆ น้ำเนี่ยเย็นมากๆเลยนะ โอ้ทุกคนดู นี่นะ ผมมีอะไรจะแนะนำนะครับ ส่วนต้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เป็นต้นหนามนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ เราเนี่ยสามารถกินได้เลยนะครับ แต่ว่าเราอ่ะจะต้องต้มก่อนนะ ก็นี่ ยอดอ่อนๆของมันนะพี่พี่โอ้ ถ้ามีเยอะเนี่ยผมก็จะเด็ดไปกินด้วยนะครับ แต่ว่า มันมีน้อยนะพี่พี่ นี่นะเขาเรียกว่าต้นหนามป่านะครับ ทุกคนครับ ถ้าพี่ๆเข้าป่าหรือว่า เจอเนี่ยสามารถที่จะเด็ดมากินได้เลยนะครับ นี่นะประมาณนี้เลยหน้าตาของมันนะครับ ขึ้นไม่ค่อยเยอะนะทุกคนแก่หมดแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้เนี่ยยังอ่อนๆอยู่เลยนะ เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมเจอใครไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าใช่ลุงสุขหรือเปล่านะพี่พี่ เดี๋ยว พี่พี่เจอไหม เหมือนเขากำลังจะนอนอยู่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ลุงสุขหรือเปล่านะ ก็กำลังนอนอยู่นะ ลุงสุขเนี่ยผมจะยาวนะครับทุกคน แล้วก็ชอบนอนข้างห้วยนะพี่ๆไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ใช่ลุงสุขหรือเปล่าครับ ไม่ตอบผมเลยนะพี่พี่ ลุง ใช่ลุงสุขเปล่าครับ
ไหนวะ
ผมเพื่อนแดงครับ
ไหนอ่ะ
ผมเป็นเพื่อนแดงลุง ผมเบสนะครับ ฮะ
แดงไหน
อะไรนะครับ
แดงไหน
ก็แดงอะแดงอะครับ รู้จักไหมครับ
รู้จักแดงฟุกอ่ะ
อะไรนะ
ไอ้ฟุก
อ๋อ ไอ้ฟุกเหรอ อ๋อนั่นก็เพื่อนผมเหมือนกันลุง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงมาอะไรมาที่เนี่ยมันไกลนะ
ใช่ครับ ผมอยากมาเจอลุงไง เห็นเพื่อนฟุกเนี่ยบอกว่า ลุงอะ อยู่ในป่าคนเดียวใช่ไหมครับ
ถูกถูกถูกมาคนเดียวเหรอ
ใช่ผมมาคนเดียวลุง
ทำไมแต่งตัวหล่อจังวะมึงเนี่ย
รอเหรอครับ โหพี่
หล่อดิ ชอบชอบ
<coughs> ลุงสุขชอบเลยนะพี่พี่
มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนกูเห็นคนตามมาด้วยอ่ะ
ฮะ
ใครตามมาเนี่ย
ผมมาคนเดียวลุง เอ้าทุกคน
เอาดิ มึงมากับใครเอาดีๆ
ผมมาคนเดียวครับ
ไม่รู้นะกูเห็นเหมือนมีคนตามมึงอยู่อ่ะ
ใช่เหรอผมมาคนเดียวจริงๆนะลุง คือใครอ่ะ
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเหรอ พี่พี่ อยู่ๆลุงสุขเนี่ยก็ทักผมมาแบบนี้เลยนะ ลุงสุขบอกว่า เจอผู้หญิงเนี่ยเดินตามผมมานะครับ
มึงมาคนเดียวแน่นะ
ใช่ครับผมมาคนเดียวลุง
แล้ว ไป
แล้วลุงอยู่คนเดียวเหรอครับ
เอออยู่คนเดียว ก็มาป่าเที่ยวเล่น
อ๋อ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่เนี่ย
เพื่อนผมบอกครับ
อ๋อ ไม่เคยเจอหน้าเลยนะเนี่ย
ใช่ลุงไม่เคยเจอผมไงวันนี้ผมเอาของมากินเอาของกินมาด้วยลุงเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอามาฝากลุงไงผมอยากเจอลุงไงเพราะว่าเห็นเพื่อนผมบอกว่าลุงชายเนี่ยนิสัยดีอยู่บนป่าอยู่คนเดียวนะครับ
ไปไหนวะ
ลุงสุกลุงสุก
กูชื่อกู
อ๋อลุงชื่อสุกใช่ไหม
ไอ้ไอ้ชายอีกคนหนึ่ง
แล้วลุงชายนี่คือใครครับ
อายุใกล้ๆกูนั่นแหละ
ลุงรู้จักป่ะ
รู้จักโย
อ๋อทุกคน
เพิ่งจะรู้จักมัน มันนิสัยดีนะ
ใช่ลุงชายอ่ะ นิสัยดี อ๋ออายุก็พอๆกับลุงใช่ไหมครับ
เออสี่สิบกว่าสี่สิบแปดอ่ะ
อืมทุกคนนี่ก็เป็น ลุงสุขนะครับส่วนลุงชายเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนนะพี่พี่ ก็ลุงสุขเนี่ย พอรู้จักกันอยู่นะครับพี่พี่ เขาบอกว่าลุงชายอ่ะนิสัยดีแล้วลุงกินอะไรยังลุง
กินมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอ้าแล้ววันเนี้ย
ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
ยังไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ นี่ผมซื้อของมาฝากด้วยครับ ไม่รู้ว่าลุงจะชอบกินหรือเปล่านะ เดี๋ยว พี่ๆครับผมขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะเดินเข้าไปคุยกับลุงนะ แป๊บนึงนะครับพี่ๆเดี๋ยววางของก่อน
ก่อนก่อนก่อน
นี่นะ ก็ลุงอาศัยอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
อืมคนเดียวคนเดียว
ไม่รู้ว่าพี่ๆน่าจะได้ยินกันหรือเปล่านะเพราะว่ามีเสียงน้ำไหลลงมานะครับ นี่ครับ
เออขอบใจมากขอบใจมาก
ลุงกินแล้ว
อ่าได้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 
ได้ครับ
กินไหมล่ะกินไหม
กินเลยครับลุง
แต่มึงนี่มันหล่อเว้ย มีเมียเนี่ย
อ๋อมีแล้วครับ
เอามีเมียแล้ว
มีแล้วครับ
ว่าแล้วนายกูมีเมียเมียเยอะไหมเนี่ย
ฮะ
เมียเยอะไหม
ไม่เยอะครับลุง
ไม่มี
เนี่ยลุงกินได้เลย
เอาเลยเอาเลยยังไม่ค่อยหิวหรอก
นี่นะทุกคนก็ ผมเนี่ยได้เจอลุงสุกแล้วนะครับที่ผมเนี่ยตามหานะผมเนี่ยเดินมาหาลุงตั้งแต่เช้าละแต่ว่าไม่เจอแต่ว่าปุ๊กเนี่ยบอกผมมานะแล้ว แดงเนี่ยเคยมาหาลุงปะ
เจอมันแค่ครั้งเดียว
อ๋อ
ไปเจอมันครั้งหนึ่งขอความช่วยเหลือจากมันนะ
อ๋อ อันนี้ก็ลุงน้อยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเพิ่งมาเที่ยวเล่นเฉยๆปกติกันท็อปอยู่ด้านล่างนู้น
ครับผม อ๋อจะมาเที่ยวเล่นใช่ไหม อ๋อกระต๊อบข้างล่างเหรอ
ใช่
ว่างๆพาผมไปได้ไหมลุง
ได้ได้ได้โอ้มันผ่านจากนี่เยอะมากเลยนุ้ย
อ๋อนี่ก็คือลุงเดินแบบเดินมาเที่ยวใช่ไหมครับ
ก็มันนอนเที่ยวนี่ธรรมชาติดี
อันนี้นะอันนี้คือขนมของลุงนะส่วนน้ำเนี่ยเป็นของผม
ได้ ได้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 แล้วลงไปกินบ้านก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับผมซื้อมาให้ลุง
โอ้แต่นี้ที่อยู่ได้เกือบอาทิตย์อ่ะ
โอ้โหใช่เหรอ
เออกูไม่ค่อยกินอะไรอ่ะ มึงนี่เก่งเว้ยมาหากูสูงเนี่ยกูเดินมาโคตรไกลเลย
ผมไม่ได้ผมมาเจอแบบ ที่แรกอะเพื่อนผมบอกว่าต้องเดินตามนี่มาไงเดินตามห้วยมาแล้วก็จะลุงอะชอบนอนอยู่ข้างห้วยใช่ไหม
โอ้
เพราะว่าอากาศเย็นเนาะ
โอ้ผมไม่ค่อยเดินแบบป่าไกลหรอกผมนั่งเดินตามน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วลุงอยู่แบบนี้คนเดียวไม่กลัวเหรอครับ
โอ้กูอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว สิบสิบปีอ่ะอยู่จนชินอ่ะ
โอ้โหบรรยากาศที่นี่เนี่ยเย็นมากเลยนะลุง
แล้ว
ลุงนะกินขนมเลย
ขึ้นมาครั้งที่สองใช่ไหม
ตรงเนี้ยนะ
เพราะว่ามันไกลอยู่
ใช่ผมเดินขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วกว่าจะถึงเนี่ย นี่นะทุกคนลุงสุขนะครับ
ไกลจริงมันไกลจริง แต่ถ้ามึงกลับไปใช่ไหมต้องกลับก่อนมืดนะเพราะว่าป่าแถวนี้มันอันตราย
อืม ได้ครับ
ทั้งสัตว์มีพิษ
เอาแล้วแล้วลุงไม่กลับเหรอ
มึงอยู่ในป่าแบบเนี้ย บางทีเออเบิร์กูกลับกูก็กลับบ้างเลย บางทีก็นอนนี่คืนนึง
โอ้ลุงกล้านอนได้เหรออยู่ในป่าอันตรายนะเนี่ยป่าที่นี่เนี่ยลึกมากเลยนะ
ได้ มึงอยู่ตรงที่น่ะ
ต้องระวังนะลุงแล้วลุงไม่มีพวกอาวุธติดตัวเลยเหรอ
มึงมีของดีอยู่ในตัว
อ๋อ เลยลุงไม่กลัวใช่ไหมเนี่ย
ว่าไม่ต้องไรหรอก
โอ้โหน้ำเย็นมากเลยลุง แรกผมเจอใครก็นอนอยู่ที่ไหนได้ก็เป็นลุงสุขนะครับ
อ่ามึงเจอคนนอนข้างห้วยไม่ต้องแปลกใจหรอกส่วนมากก็เป็นกูนั่นแหละ
อืม
กลางคืนอย่างนี้เก่งกางเกงอย่างนี้นะ
ไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ผมจะย้ายกล้องมาใกล้ๆหน่อยนะพี่ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงชัดหน่อยนะครับ โอเค นี่นะไม่รู้
เดี๋ยวมันจะดังหน่อย
ใช่เสียงน้ำมันจะดังหน่อยนะพี่ๆนี่เลยนะครับก็ ใกล้แล้วนะพี่ๆนะ โห ก็ต้องบอกพี่ๆเลยนะว่า ลุงสุขเนี่ยแบบคุยกับเราเนี่ยดีมากเลยนะ แต่ว่าลุงบอกว่าลุงอ่ะมีของดีบางทีลุงเนี่ยก็นอนอยู่ที่นี่ ลุงอ่ะอยู่คนเดียวนะ นี่นะพี่ๆไม่รู้ว่าพี่ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ลุงสุกเนี่ยมีของดีอยู่ในตัวนะทุกคนอาวุธเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ อ๋อลุงแบบลุงมีของดีด้วยใช่ไหม
ก็นิดหน่อย แล้วก็มีคนมายุ่ง
แล้วลุงลุงลุงชายเนี่ยเป็นอะไรกับลุงอ่ะ
ก็เพิ่งจะรู้จักกันเอง
อ๋อไม่รู้จักกันใช่ไหมครับ
มีคนพามาเจอไง ก็ได้คุยกับมันมันใจดีนะแล้วก็เฮฮาด้วย
ใช่ใช่ลุงลุงชายนิสัยดีแบบเป็นคนตลกไงเนาะ
กวนตีนด้วยคนน่ะ
ด้วย
คำคมเยอะคำพูดเยอะ
ใช่ก็พี่พี่ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงนะขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยนะผมได้เจอกับตัวเลย
น้ำตรงนี้มันดังไงน้ำมันดัง
ใช่น้ำมันดังไงน่าลุงกินขนมไปก็ได้
เออบอกเลยบอกเลย ผมไม่ค่อยหิวไง
โอ้แล้วลุงจะกลับไปที่กระต๊อบตอนไหนนะ
ถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้อ่ะขึ้นมาเยี่ยมได้ถ้าจะมานะ
อืม
ก็ถามทางพวกเอา
ได้ครับถ้าผมจะมานะแต่ผมซื้อของกินมาให้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกยังไม่ค่อยกินอะไรหรอก แค่มาเยี่ยมมาดูคนให้กูพอแล้วเพราะว่าส่วนมากจะมีคนมาไล่กู
ทำไมอ่ะ
มันไม่ให้กูอยู่ในกระต๊อบไง
ใครมาไล่อ่ะ
พวกเข้าป่าเนี่ยพวกนายพรานอะไรพวกโจรแบบเนี้ย
อ๋อ
มันไล่กู ไล่กูทั่วกูหนีหนีจน
เฮ้ย
จนเบื่อ
บรรยากาศตรงนี้ก็ดีนะลุง
ง่ายนะแต่กูดูฟ้าเนี่ยบึ้งมาแล้วเนี่ยมันจะตกแน่เลย
ถ้าฝนตกนี้ผมว่าตกแรงแล้วลุงไม่กลับไปที่กระต๊อบเหรอครับ
รอรอพูดเล่นก่อนยัง ยังไม่หายเบื่อเลย
ยังใช่ไหม
เบื่อ
นี่นะลุงได้ไม่ต้องเกรงใจนะผมซื้อมาให้ลุงหมดเลย
เออเออเออ ขอบใจมากขอบใจมาก
ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะมาเที่ยวหาดลุงอีกรอบหนึ่งนะ
ได้แต่ถ้ารอบหน้ามันจะใกล้กว่านี้เพราะว่า รออยู่ที่กระต๊อบ
อืมกระต๊อบลุงอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
โอ้กำลังงูเลยอ่ะ
โอ้พี่ก็ผมขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับแล้วก็ลุงเนี่ยแค่ขึ้นมาเที่ยวใช่ไหมลุงแล้วก็มานั่งเล่น
ขึ้นมาเที่ยวนะ
นั่นแหละทุกคน
กูไม่คิดเลยนะว่าจะมีคนตามกูมาถึงนี่
ผมก็ลองเดินมาตั้งแต่ข้างล่างอะลุง
โคตรไกลอ่ะบอกไง
ก็ผมอยากเจอลุงไงเขาพูดถึงกันว่าลุงสุกลุงสุกอ่ะ ผมก็อยากรู้ว่าลุงสุกเนี่ยคือใครนะ ก็นี่เลย
นี่ไงนี่
โอเคลุงรู้เรื่องครับ
ครับ ไอ้พวกไม่มาบ้านเหรอ
ไอ้บุ๊กไม่มาครับ
ไม่เจอหลายวันหรือวะ
ไอ้บุ๊กมันก็อยู่บ้านแดงอ่ะ
โอ้แดง
มันก็แบบ ยังไม่มามั้งเดี๋ยว
คงไม่ว่างเลยมันบอกกูว่ามันเสร็จงาน
ใช่มันติดงานอยู่ลุง
เออ ใครจะมาก็มาใครไม่มาก็ไม่ต้องมา
ได้ไหม
เออ
ได้เลย นี่นะทุกคนก็ เจอตัวเป็นๆแล้วนะลุงสุขนะครับที่ผมเนี่ยตามหานะก็เพื่อนๆผมบอกว่าลุงสุขเนี่ยนิสัยดีแล้วก็แบบ เป็นคนแบบ เป็นกันเองนะทุกคนแต่ว่าลุงอ่ะจะมีของดีติดตัวไว้นะครับ แต่ว่าลุงเนี่ยอาศัยอยู่ในป่าคนเดียวนะพี่พี่ เอฟ ซี แต่ลุงเขาเนี่ยก็ไม่กลัวนะ
จริงๆแล้วอ่ะกูมีลูกแล้วเว้ย
ฮะ
มีลูก
มีลูกด้วยเหรอ
แต่ไม่ใช่ลูกแท้ๆนะที่เลี้ยงอยู่อ่ะ
เป็นลูกอะไรแบบไหน
ก็คือกูไปเจอมันมาไง เด็กพูดไม่ได้
อ๋อเป็นเด็กพูดไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ทุกคน ลุงสุขเนี่ยมีลูกนะนะผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายต้องคนตีที่ไหนเลย
อ๋อเป็นลูกชายด้วยนะพี่พี่
แต่ตอนที่กูอยู่ในเมืองอะนะก็คือเป็นคนเมืองนั่นแหละกูเข้ามาอยู่ในป่ากูเคยมีเมียแล้ว
อ๋อลุงเป็นเมียเลยแบบจะอยู่คนเดียวอย่างนี้เหรอ
เป็นที่กู
อ๋อมันทิ้งลุง
แต่ทีนี้ลูกกับมันสองคนนะ
แล้วตอนนี้ลูกลุงที่ไหน
ไม่รู้น่าจะโตกันหมดแล้วเพราะว่ากูก็เข้าป่ามาเป็นสิบปีแล้ว
บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะลุง
อืม ขึ้นไปข้างบนก็สวยนะด้านล่างก็ขึ้นมาสวย
ใช่แต่ว่าตอนนี้เหมือนฝนจะตกด้วยนะ
ถ้าฝนตกนี่โคตรแรงอ่ะที่เนี่ย
แต่ว่าลุงอยู่แบบนี้ก็สบายนะลุงได้ยินเสียงแบบเสียงธรรมชาติเนาะเสียงน้ำแล้วก็เสียงนกนะ
อิสระด้วย
ฮะ
อิสระ
ใช่อิสระ ก็โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นลุงสุขนะครับที่ผมเนี่ยหานะครับก็ลุงสุขเนี่ยก็นอนอยู่ข้างห้วยเลยนะพี่พี่ ลุงอ่ะแค่เดินขึ้นมาเที่ยวเฉยๆนะครับ มานอนพักผ่อนแบบเดินดูธรรมชาตินะครับแล้วก็ลุงอ่ะมีกระต๊อบอยู่นะกระต๊อบลุงเนี่ยอยู่ข้างล่างนู้นนะครับพี่พี่ครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมนะครับก็จะขอแบบ นั่งคุยกับลุงไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยเดินทางกลับบ้านนะ เดี๋ยวผมจะต้องดูบรรยากาศก่อนนะว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับถ้าฝนตกเนี่ยผมนะครับจะต้องรีบเดินทางกลับบ้านนะเพราะว่ากว่าผมจะเดินลงไปถึงหมู่บ้านเนี่ยต้องใช้เวลา หลายนาทีเลยนะครับแค่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะทุกคนก็ลองคิดเอานะครับว่าไกลหรือไม่ไกลนะพี่ๆโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับลุงเลยดีกว่านะครับ แล้วตอนนี้ลูกลุงที่ไหน
ลูกไหนวะ
ลูกอ่ะลูกลุง
ลูกที่เลี้ยงอยู่ตอนเนี้ยนะ
ใช่ครับ
อยู่ที่กระต๊อบ
อยู่ที่กระต๊อบใช่ไหมครับ บรรยากาศดีมากเลย แต่ถ้ามีโอกาสผมจะไปเที่ยวหาลุงนะ
มาได้ได้มาได้
ลูกลุงนี่ ลูกลุงนี่สูง
ผมก็กูอีก
เอาใช่เหรอ
เออกินเนี่ยเข้าไปไม่รู้ โอ้โหกูบอกไป
โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมนะครับก็ได้นั่งคุยกับลุงสุขไว้เรียบร้อยนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะไปเที่ยวหาลุงที่กระต๊อบนะครับเพราะว่าลุงเองเนี่ยก็มีกระต๊อบอาศัยอยู่นะครับพี่ๆนะนี่ลุงกินได้เลยนะครับขนมมาที่ผมซื้อมาให้ เนี่ยทุกคนก็ลุงเนี่ยแบบ ลุงเนี่ยคุยแบบคุยกับเราเนี่ยดีมากเลยนะครับแบบเป็นกันเองมากเลย เดี๋ยวผมนะครับก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านนะถ้ามีโอกาสผมจะขึ้นมาหาลุงใหม่นะครับแล้วลุงจะลงไปกระต๊อบตอนไหนลุง
น่าจะช่วงเย็นน่ะ
ช่วงเย็นใช่ไหมครับ
ใช่
อืม งั้นผมกลับกันนะลุง
โอเคโอเคโชคดีโชคดีขอบคุณมากขนมเนี่ย
สวัสดีครับ โอเคเนี่ยลุงกินได้เลยนะ
ขอบใจมากขอบใจมาก
นี่นะทุกคน
โอเคไปเอ้ยแล้วเอ็งชื่ออะไรวะ
ผมชื่อเบสครับ
นี่
โอเคครับ
จะจำไว้ใส่หัวกูเลย
<laughs> ได้เลยลุงเดี๋ยวผมจะมาเที่ยวหาลุงบ่อยๆนะลุง
โอเคโอเค
นี่เลยนะครับพี่ๆ ไป ลุงเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าลุงนิสัยดีมากเลยนะ ก็ คุยแบบเป็นกันเองมากเลยพี่ เอฟ ซี นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าลุงเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ไกลขนาดนี้เลยนะครับ ก็ไอ้ทีแรกผมคิดว่าฝนเนี่ยจะตกนะแต่ว่าตอนนี้นะครับพี่ๆดู อากาศร้อนมากเลยนะแดด โอ้ต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะครับ ก็โอเคพี่ๆครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอจบเพียงเท่านี้นะพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยว รอบหน้านะผม จะเอาของกินเนี่ยขึ้นมาให้ลุงอีกนะครับเพราะว่า ลุงอ่ะอาศัยอยู่คนเดียวนะทุกคน ผมชอบนิสัยลุงมากเลยเวลาคุยแล้วแบบ สนุกดีนะครับ เนี่ยลุงก็จะ นอนแล้วนะพี่ๆผมมาก็แบบไกลมากๆเลยนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม